ตอนที่สี่ ธุระสำคัญ เช้าตรู่ของวันใหม่มาเยือน โดยที่ทางฝั่งเอเมียกะเรียงสาว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าสิ่งชั่วร้ายน่ากลัวทั้งหลายมันตามกลิ่นพรานสิงห์ไปจนหมดสิ้นแล้วก็มีปาน ทว่าทั้งพรายสาวและเอเมียก็หาได้โล่งใจแม้แต่จนนิดเดียว ด้วยว่าพรานสิงห์เองก็ยังไม่กลับมาเช่นกัน พรายสาวแม่รำไพอยากออกไปค้นหาใจแทบขาด ด้วยความห่วงความปลอดภัยของจอมพรานประดุจเมียห่วงผัว แต่ติดด้วยคำสั่งของพรานสิงห์ที่ให้ไว้ก่อนหน้าตามสมิงไป พรายสาวกระสับกระส่ายห่วงทางโน้นก็ห่วงห่วงกระเรียงสาวก็ห่วง พี่รำไพ อย่ากังวลไปเลยจ้ะ อย่างไรเสียนั่นก็พรานสิงห์นะ ดอยล่างนอกจากท่านสมภารอุ่นแล้วไม่มีใครเก่งเกินหน้าพ่อฉันว่ามาอย่างนั้น
รู้จักปลอบเหมือนกันนะเรานะฮะ ไม่กลัวฉันแล้วหรือ
ไม่แล้วจ้ะ หากผีสวยเหมือนพี่รำไพฉันก็ไม่กลัวแล้ว พรายสาวยิ้มน้อยๆเอเมียเองก็ยิ้มตอบเช่นกัน ช่างเป็นการปลอบใจระหว่างหญิงสาว ซึ่งอยู่คนละโลกแต่มีความกลัดกลุ้มเช่นเดียวกันที่น่าเวทนายิ่ง สำหรับเอเมียแล้วพรานสิงห์คือความหวังทั้งหมดที่หล่อนมีสำหรับช่วยหมู่บ้าน หากพรานสิงห์ไม่กลับมาหล่อนจะหาใครมาช่วยได้ สมภารอุ่นงั้นหรือ ท่านเป็นพระท่านจะยอมยุ่งเรื่องแบบนี้หรือ จากเช้าเป็นสายและบ่ายกระทั่งจวนตะวันลับฟ้าก็ยังไร้วี่แววของจอมพราน สองสาวต่างโลกสุดจะหาคำใดมาปลอบโยนกันและกัน ต่างฝ่ายต่างได้แต่นั่งเงียบ พี่รำไพจ๊ะ ถ้าพี่เป็นห่วงลุงพรานพี่จะไปดูเสียหน่อยก็ได้นะจ๊ะฉันอยู่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้หรอกเอเมียเอ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนับแต่ข้ารู้จักพ่อพรานที่เขาสั่งนักสั่งหนาว่าอย่าอยู่ห่างจากเองนั่นแสดงว่ามันจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแน่หากปล่อยเองไว้ลำพัง ฉันจะไปไหนไม่ได้หรอกจนกว่าเองจะปลอดภัยหรือจนกว่าพ่อพรานจะกลับมา จากนั้นแล้วก็ไม่มีการสนทนาใดๆเกิดขึ้นอีกเลย เอเมียเฝ้าเติมฟืนเป็นเชื้อไม่ยอมให้ไฟมอด มีบ้างที่เผลอหลับเพราะตลอดครึ่งคืนที่ผ่านมา เจ้าหล่อนนั่งทางตาระวังภัยให้ตนเอง จนกองไฟเหลือเพียงควัน พอสะดุ้งตื่นก็กุลีกุจอสุมฟืนเป็นการใหญ่ ปากก็พร่ำบอกด้วยความซื่อว่าหากไฟดับมันก็เป็นลางไม่ดี กองไฟนี้พรานสิงห์เป็นคนก่อ ไฟดับเท่ากับลมหายใจพรานสิงห์ดับไปด้วย พรายสาวลำไพเพียงแต่ยิ้มอย่างเอ็นดูให้กับความเชื่อซื่อๆ ซึ่งไม่เคยมีบอกไว้ ไม่ว่าในชนเผ่าใดก็ตาม กระทั่งตะวันแดงเรื่อเหลือให้เห็นเพียงครึ่งดวง เอเมียซึ่งนั่งชะเง้อมองไปยังทิศของดงผักผีสิงก็มีอันสะดุ้ง เมื่อมีเสียงเดินลากเท้ามาจากทิศนั้น เสียงมันค่อยๆไต่เนินขึ้นมาทีละน้อย ระคนไปกับเสียงพ่นลมครืดครืด และในทันทีที่เจ้าของเสียงประหลาดนั้นโผล่พ้นเหลี่ยมเนิน ประเดี๋ยวก่อนเอเมียอย่าใจร้อนนั่นคือ พรายสาวลำไพพูดยังไม่ทันขาดคำปืนในมือกระเหรี่ยงสาวซึ่งประทับเล็งเอาไว้ก่อนแล้วก็แผดเสียงสนั่นลูกเขา ด้วยดินขับที่อัดไว้มากกว่าปกติ แรงถีบเล่นเอาเอเมียหงายท้องเช่นเดียวกับเหยื่อกระสุนเสียงร้องโอยตามด้วยคลุกคลักแสดงอาการตีลังกาพลิกกลับหลายตลบไปเบื้องล่าง บอกให้รู้ว่าร่างที่มอมแมมมอซอหัวฟูดูไม่ใช่คนนั้น เป็นคนไม่ใช่อย่างอื่น งานเข้าแล้วพี่ลำไพ เมื่อครู่ใช่พรานสิงห์หรือเปล่าฉันฆ่าลุงพรานตายแล้วหรือ ไม่ใช่หรอก เสียงตอบกลับเข้มและราบเรียบปนเหนื่อยหอบน้อยๆ ก่อนที่พรานสิงห์จะยักแย่ยักยันโผล่พ้นริมเนินแล้วทรุดกายลงนั่ง สภาพของเขาแทบไม่ต่างจากบุคคลปริศนาเมื่อครู่เลยแม้แต่น้อย ที่เอ็งยิงน่ะไม่ใช่ฉันหรอกและมันก็ไม่ตายด้วยใช่ไหมจะทวนปีนกลับขึ้นมาไหวหรือเปล่าวะ ท้ายประโยคจอมพรานบ้านห้วยทรายหันไปตะโกนถามคนด้านล่าง ครู่เดียวเสียงตะโกนตอบก็แว่วมาพอให้ได้ยินว่าไหว แม้จะตามด้วยเสียงกิ่งไม้หักผงผางแล้วร้องโอ้ยโอ้ยก็ตามที สองครั้งแล้วนะพรานสองครั้งแล้วที่ฉันถูกยิงเข้ากลางอกเพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพรานเนี่ย ถึงจะเคารพกันแค่ไหนแต่แบบนี้เห็นทีจะไม่ไหวเอานะโอ้โห อีกพักใหญ่กับเสียงคลุกคลักบนกระปอดกระแปดดังหมีกินผึ้ง ไอเราหรืออุตส่าห์ตามมาช่วยดันมายิงใส่จนหงายท้องผึ่งจนเสียเชิงชาย ไหนจ๊ะพรานสิงห์แม่หญิงคนไหนที่มันใจกล้ามายิงฉันพ่อจะตบให้หัวพุ่ง โอ้ งามแท้ พรานทวนนิ่งค้างพูดอะไรไม่ออกอีกเลยเมื่อได้เห็นดวงหน้าของเอเมีย แม้จะมอมแมมจากการรอนแรมกลางป่ากลางเขามาหลายวัน ทว่าความงามนั้นก็ไม่อาจมีอะไรมาปกปิดได้ นั่นไงเอาสิเอ็งจะทำยังไงก็ทำนั่งหนูเอเมียนั่นล่ะที่ยิงเอ็งซะเสียหมาเอาเลย <laughs> พรานสิงห์เห็นอาการของผู้ช่วยก็เดาออกได้โดยง่ายจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ พรานทวนลืมสิ้นทุกสิ่งอย่าง ทั้งความโมโหและอาการเจ็บปวดกลางแผงอก ลืมแม้กระทั่งว่าความจริงตนเองต้องตายไปแล้ว หากไม่ได้ทั้งเขี้ยวและซองไอตันซึ่งมีทนสิทธิ์ในตัวเองช่วยเอาไว้ ซ้ำยังได้พระผู้ทรงอาคมนั่งปรกให้ คงหนังคงเนื้อคงกระดูก เหนียวชนิดไม่ต้องร่ายคาถาในหัวคงมีแต่เอเมียและเอเมียแล้วกระมังเวลานี้ อีกพักใหญ่ๆที่ต่างคนต่างนั่งเงียบ พลานสิ่งนั้นดูอิดโรยสายตาเศร้าราวกับมีความลับบางอย่างปิดบังเอาไว้ มันซ่อนลึกจนแม้แต่พรายสาวรำไพยังไม่กล้าถาม เพราะห้วงแห่งความเงียบงันของจอมพรานนั้น สื่อออกมาว่ากำลังโกรธโมโหและต้องการทำลายล้างเพียงเท่านั้น ต่างกับอีกคนที่เอาแต่มองกระเหรี่ยงสาวด้วยตาหวานเยิ้มชวนเคลิ้มฝัน ลุงพรานจ๊ะคนคนนี้คือใครหรือจ๊ะ แล้วทำไมจ้องฉันเอาเป็นเอาตายแบบนั้นน่ะ เอเมียเป็นฝ่ายเปิดประเด็นขึ้นก่อนด้วยความซื่อ เล่นเอาพรายสาวรำไพหัวเราะคิกเอ็นดูในความไม่เดียงสา จริงอยู่ที่ว่าอายุอานามของกะเหรี่ยงสาวเมื่อถามดูก็ล่วงเข้าสู่วัยที่จะมีดอกรักผลิบานในใจได้แล้ว ทว่าเพราะนางเป็นลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านนามว่าเท่าพระเอ ที่หวงลูกสาวยิ่งกว่าจงอางหวงไข่ เฝ้ากันหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่ทำท่าจะเข้ามาทอดสะพานจีบ ซ้ำยังสั่งสอนวิชาพรานให้เอเมียเท่าที่นางจะร่ำเรียนไหว ฉะนั้นวันวันหนึ่งของกะเหรี่ยงสาว จึงคิดถึงแค่ครอบครัวหมู่บ้านและการล่าสัตว์เยี่ยงผู้ชายเท่านั้น สายตากระลิ้มเกลี่ยของพรานทวนจึงไม่มีผลอันใด ยิ่งเวลานี้อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากผีเผาไม่ไหม้ลุกออกมาจากซากเชิงตะกอนด้วยแล้ว จึงยากนักที่เอเมียจะดูออก หืมอ๋อเจ้านี่นะชื่อทวนเป็นพรานจากหมู่บ้านเดียวกันกับฉันเอง มันจะไปกับเราด้วยเห็นแบบนี้มันเก่งใช่ย่อยนะ ถ้าไม่ได้เจ้าทวนแล้วก็เห็นที่ฉันก็คงจะรอดจากไอ้ดงผีหวนนั่นไม่ได้เหมือนกัน พูดอะไรแบบนั้นกันแล้วจะพรานฉันก็แค่ พรานทวนมีอันต้องชะงักเก็บคำพูดทุกอย่างเอาไว้ เมื่อพรานสิงห์ใช้เข่าสะกิดเบาๆเป็นการเตือนว่าอย่าลืมข้อตกลงที่ให้กันไว้ ห้ามแพร่งพรายเรื่องที่รู้เห็นเป็นอันขาด เอ้าอะไรกันนึกจะเงียบก็เงียบไปเสียเฉยๆเออเออเปล่าจ้ะเปล่าจ้ะเปล่า ฉันจะบอกว่า พรานสิงห์พูดเกินจริงเท่านั้นที่จริงแล้วฉันก็แค่เดินลัดเข้าดงผีผากตอนเช้ามืดแล้วก็บังเอิญเจอพรานสิงห์ จึงพากันออกมาเท่านั้นไม่มีอะไรเลยไม่มี มีชัดๆเอเมียครวญ ว่าแต่เองเถอะ พรานสิงห์เอ่ยขึ้นบ้างเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าดูหงอยๆเครียดๆชอบกลนะพรานทวนถอนใจยาวแววตาสุกสกาวที่จ้องมองกระเรียงสาวเอเมียด้วยอาการพึงใจ กลับหลุบต่ำมองเศร้าอย่างเห็นได้ชัด ใช้กิ่งไม้เขี่ยถ่านแดงในกองไฟพลิกไปพลิกมา ก่อนเอ่ยขึ้นเสียงแหบพร่าปานตนเองเป็นคนชราอายุร่วมร้อย ไอ้โมงไอ้โมงตายแล้วจ้ะ ตายเพราะ ฉัน ท้ายประโยคมันช่างแผ่วเบาปานกระซิบ พรานทวนแสดงออกให้รู้ชัดว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ทว่าคงหลีกหนีไม่ได้ในเมื่อสายตาสองคู่กำลังจับจ้องมองมาที่ตนด้วยความอยากรู้อยากเห็น พรานทวนเล่าว่าเมื่อคืนวานที่ผ่านมาหลังจากบรรดาภิกษุผู้เรืองเวทรวมถึงสมภารอุ่นนั่งปลุกเสกเขี้ยวละสองของไอตันให้แก่ตน พ้นเที่ยงคืนได้ไม่นานพิธีกรรมนั้นจึงเสร็จสิ้น ท่านสมภารสั่งเสียงเฉียบขาดว่าให้ออกจากหมู่บ้านทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เนื่องด้วยท่านกลัวจะไม่ทันเวลา จะด้วยเหตุผลกลใดพรานทวนก็มิอาจทราบได้ เพียงแต่รู้สึกว่าตัวเองมีพลังอำนาจบางอย่าง มันยังผลให้จิตใจฮึกเหิมไม่กลัวผีสางหรือสัตว์ร้ายใดๆ ต่อให้ต้องเดินท่อมๆลำพังกลางป่าก็ไม่หวั่น ขนาดรู้ชัดว่าเส้นทางที่ต้องไปจำต้องตัดผ่านกลางดงผีผวน ดงผากอาถรรพ์ที่พรานต่างขยาด พรานทวนยังไม่รู้สึกหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย รับคำกราบลาสมภารอุ่นก่อนบ่ายหน้าตัดป่าขึ้นเขาโดยมีเพียงปืนและย่ามเครื่องกระสุนเท่านั้น ราวตีสามเศษ หลังเดินชนิดไม่มีพักน่องขึ้นเขามานานจนร้อนเผา พรานทวนเลือกเอาป่าโปร่งก่อนช่วงขาลงเป็นที่พักกาย นึกอยากได้น้ำมากลั้วคอแก้กระหายสักอึกก็ไม่มี โดยว่า ไม่ได้ช่วยสิ่งใดมาเลย แปลก จังหวะนั้นเองด้านหลังพลันบังเกิดเสียงย่ำเท้าของใครคนหนึ่งแว่วขึ้นพอสะดุ้ง สัญชาตญาณเตือนให้พรานทวนระวังตัวเอง พลุบเข้าหลบหลังยางนาใหญ่ ที่ห่างออกไปราวาเศษด้วยว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเสียงย่ำเท้าเขามั่นใจว่ามันคือเสียงนกปืนที่สับลงแล้วกระสุนไม่ลั่น ไอ้ทวนไอ้ทวนอ้าวไปไหนละวะ เสียงร้องเรียกนั้นคุ้นหูพรานทวนรู้จักดี พรานโหม่งแน่ๆหากแต่จะเป็นพรานโหม่งตัวจริงหรือไม่ก็เท่านั้น นอกจากเสียงเรียกชื่อกันกลางป่ายามวิกาลซึ่งผิดวิสัยพรานขนาดหนักแล้วพรานโหม่งยังเดินย่ำใบไม้แห้งกรอบแกรบลั่นป่า ตรงมายังจุดที่พรานทวนซุ่มอยู่ ปากก็บ่นพึมพำว่าหายไปไหนคนหรืออุตส่าห์ตามมาเพราะเป็นห่วงเห็นมีแต่แค่ย่ามกระสุนกับปืนแท้ๆตูบ พรานทวนโยนไม้ขีดไฟให้ตามคำสอนของพรานแต่โบราณ ขณะเดียวกันปืนในมือก็กระชับมั่น ยางนาใหญ่มีบากจากคมมีดของใครทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่อาจรู้ปรากฏชัด กินเนื้อไม้เข้าไปร่วมครึ่งฝ่ามือมันอยู่ในระดับสายตาพอดี พรานทวนทาบปากกระบอกปืนของตัวเองแนบกับบากร่องที่ว่า เอาเป็นขาทรายชั่วคราวเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิง จุดไฟซะ พรานทวนร้องสั่ง มันผิดปกติเกินไปไม่ว่าจะเป็นแง่ไหน เดินท่อมๆตามตนเองเข้าป่ามานานสองนาน ต่างว่าเจตนาดีเหตุใดจึงไม่เรียกให้รู้ตัวเสียตั้งแต่อยู่ในเขตหมู่บ้าน อีกทั้งตนและพรานโมงเพิ่งจะมีเรื่องกันชนิดเอาให้ตายไปก่อนหน้ายังไม่ทันพ้นคืน ถึงจะเป็นพรานโมงตัวจริงพรานทวนก็ยังไม่วางใจเสียทีเดียว เธอเอ้ยมึงนี่มันก็ไร้สาระชิบหาย พรานโมงว่าก้มลงหยิบไม้ขีดไฟทำท่าจะจุดแต่แล้วก็เกิดชะงักแล้วตั้งกระทู้อีกครั้ง ว่าแต่มึงอยู่ตรงไหนล่ะนั่นกูจะได้หันไปจุดให้มึงเห็นแบบชัดๆไม่ต้องละอยู่ตรงนั้นกูก็เห็นชัดจุดสิวะอ๋ออยู่นั่นเอง พรานโมงครางเครือในลำคอพร้อมกับหันหน้ามาทางพรานทวน เงาร่างซึ่งแสงจันทร์ฉาบทับยังผลให้เห็นได้ถนัดตาว่าพรานโมงกำลังจะทำอะไร ปืนในมือยกขึ้นประทับบ่าเล็งมายังพรานทวนชนิดองศาพอดิบพอดี ตายหาซะ พรานโมงคำรามตามด้วยเสียงปืนแผดลั่น และในเสี้ยววินาทีต่อมาร่างของพรานโมงก็ทรุดหวบลงกับพื้นแน่นิ่งไม่ไหวติง กลิ่นดินปืนไหม้ระคนกลิ่นคลาวคลุ้งตลบฟุ้งไปทั่วบริเวณ ไม่ใช่ว่าพรานทวนยิงสวน หากแต่เป็นปืนของพรานโมงเองต่างหาก ที่เกิดวิปริตระเบิดคามือ และไม่รู้ว่าเป็นเศษซากชิ้นไหนที่กระเด็นย้อนหลังยังผลให้ศีรษะซีกซ้ายของพรานโมงตั้งแต่เหนือคิ้วหายไปเท่าลูกมะนาว พรานโมงตายโหงอยู่ตรงนั้น จากที่เองเล่ามาข้าก็ยังไม่เห็นว่าเองไปทำร้ายมันตรงไหนตอนไหนแล้วทำไมถึงบอกได้ว่ามันตายเพราะเองเล่า พรานสิงห์ตั้งกระทู้อีก ก็ ก็ถ้ามันไม่ยิงฉันมันก็คงจะไม่ตาย จริงอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะมีเรื่องกันถึงขั้นจะฆ่าแกง แต่มันก็รับปากหลวงพ่อแล้วนี่ว่าจะไม่คิดปองร้ายฉันอีก ไม่อย่างนั้น พรานทวนพูดยังไม่ทันจบก็เลิกคิ้วเบิกตากว้างเหมือนว่าคิดอะไรบางอย่างได้ คำสาบานนั่น ต่อแต่นี้หากเอ็งคิดร้ายแก่เจ้าทวนหรือทำร้ายมันให้เลือดตกยางออกแม้สักหยดด้วยความตั้งใจ เอ็งจะฉิบหายวอดวายภายในเดียวนั้น หลวงพ่อท่านให้เจ้าโมงมันรับปากแล้วไม่ใช่หรือ นั่นเป็นความผิดของเจ้าโมงมันไม่เกี่ยวกับเอ็ง พรานรู้ได้ยังไง พรานทวนถามสีหน้าแสดงอาการออกชัดว่าไม่อยากเชื่อหู มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะคำพูดและบริบทที่พรานสิงห์ว่ามันเกิดขึ้นตอนที่พรานทวนอยู่ในหมู่บ้าน ส่วนพรานสิงห์อยู่กลางป่ากลางเขาไม่ใช่หรือ ข้าเดาเอา พรานสิงห์ตอบเอาง่ายเขาว่า ใครฟังก็รู้ว่าเป็นเพียงการตัดรำคาญให้พ้นไปเท่านั้นเอง ว่าแต่ไอ้โมงมันจะลอบยิงฉันทำไม เพราะเรื่องที่ทะเลาะกันหรือ ต่างว่าเป็นแบบนั้นน่ะทำไมไม่พูดคุยกันแบบลูกผู้ชาย ตัดสินกันซึ่งซึ่งหน้าไม่ใช่มาลอบกัดกันลับหลังแบบนี้ ซองแล้วก็เขี้ยวของไอ้ตัน เจ้าโมงมันต้องการและพยายามแย่งจากเองไม่ใช่หรือ เป็นอีกครั้งที่พรานทวนแสดงสีหน้า ปานเห็นปลาบินได้ เอเมียได้แต่มองคนนั้นทีคนนี้ทีเพราะไม่เข้าใจเรื่องราวโดยละเอียด กระทั่งพรานทวนถอนใจยิ้มน้อยๆพูดลอยๆออกมา ก็พรานสิงห์นี่เนาะ มีอะไรบ้างที่จะไม่รู้ <laughs> เลิกเป็นพรานแล้วไปเปิดสำนักเถอะฉันว่ารวยไม่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะ พรานสิงห์หัวเราะหึในลำคอค้อมตัวทำท่าจะใช้ไม้คีบกระบอกไม้ไผ่ ที่ใส่น้ำอังไฟออกมาจากไม้ค้ำ พรานทวนเร่งบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ จังหวะนั้นเอง สายตาพรานหนุ่มเหลือบแลไปที่เอเมียแล้วแสดงอาการเขินอายก่อนจะเปลี่ยนเป็นฉงนใจ ต่อมาจึงกลายเป็นตื่นตระหนกร้องว่าลั่นป่า ปล่อยกระบอกไม้ไผ่บรรจุน้ำร้อนต้มใหม่ๆลงพื้นจนทั้งพรานสิงห์และเอเมียดีดตัวหนีน้ำร้อน เป็นอะไรของเอ็งวะ ผีผีจ้ะฉันเห็นผีผู้หญิงอยู่ข้างหลังแม่นางกะเหรี่ยงน้อยน่ารักน่ากอดเนี่ยยังยังยังอยู่เลยจ้ะพรานผีผู้หญิงนั้นยังอยู่
ที่กับเอเมียบอกว่าน่ารักน่ากอดที่กับฉันทำมากลัวพ่อพานฉันไม่ยอมนะแบบเนี้ย
พี่ลำไพใจเย็นๆก่อนเถอะจ้าดูเหมือนพรานทวนคนนี้จะตามไม่ถึงพี่ลำไพออกจะสวย
โธ่เอ้ยเอเมียของพี่
พรานทวนมองเอเมียพรายสาวลำไพและพรานสิงห์สลับกันไปมาด้วยความงงชนิดจับต้นชนปลายไม่ถูก ฝ่ายพรานสิงห์เองก็ถึงแก่นิ่งไป ปล่อยให้อยู่กันลำพังสองคนเพียงคืนเดียว ไปสาบานสมัครรักใคร่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่ตอนไหนทั้งที่ก่อนหน้านี้เอเมียหรือออกจะกลัวพรายสาว ฝ่ายพรายสาวก็คอยแต่จะกระแนะกระแหนอย่างออกนอกหน้า กว่าจะทำให้พรานทวนสงบใจนั่งพิงไฟได้โดยไม่เอาแต่ตั้งท่าจะวิ่ง ก็เล่นเอาเหนื่อยแรงอยู่ไม่น้อย ทว่าเมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใครเป็นใครพรานทวนเองก็ยอมเข้าใจอย่างว่าง่าย และตัดเรื่องที่ว่าพรายสาวรำไพเป็นผีทิ้งเสียเฉยๆ ตั้งกระทู้ถามเข้าเรื่องเครียดโดยไม่สนใจบรรยากาศได้อย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียว แล้วตกลงอีกกี่วันเราจะไปถึงบ้านของแม่เอเมียแล้วจ๊ะ ไม่ใช่เรา พรานสิงแย้งเอ็งแม่รำไพแล้วก็เอเมียต้องไปกันเอง ไม่สิไปกันก่อน ข้ามีธุระอย่างอื่นที่จะต้องทำจะตามไปสมทบทีหลัง พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางคิดว่าก่อนเข้าใต้เข้าไฟก็คงจะถึง ทุกคนเงียบกริบเมื่อได้ยินเช่นนั้นและต่างอยากถามว่าธุระอันใดที่สำคัญจนพรานสิงห์ต้องทิ้งให้ไปกันเอง หากแต่ว่าถามไปก็ป่วยการ พรานสิงห์ไม่บอกแน่ นั่นเองหลังจากได้มันมือเสือเผาและน้ำเปล่ากลั้วคอ เหล่ามนุษย์จึงพากันหลับนอน ส่วนพรายสาวรำไพรับหน้าที่อยู่ยาม นั่งพับเพียบร้องเพลงกล่อมคนทั้งสาม ส่วนพรายสาวรำไพรับหน้าที่อยู่ยาม นั่งพับเพียบร้องเพลงกล่อมคนทั้งสามด้วยเสียงไพเราะเย็นเยือกจับจิต แต่กลับได้ผลชะงัดนัก เสียงกรนของทั้งสามสลับกันไปมาน่าเอ็นดูยิ่ง พ่อพรานพ่อพรานจ๊ะ อืม รู้แล้วนิ่งไว้ก่อน ดึกสงัดพลายสาวจับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่วนเวียนอยู่รอบจุดที่พวกตนอยู่ห่างๆ แน่แล้วว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่ไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่ผีหากแต่มันแผ่รังสีความมุ่งร้ายออกมาอย่างชัดเจน นางปลุกพรานสิงห์เกรงว่าอีกฝ่ายจะไม่รู้เรื่องทว่ากลับต้องยิ้มอ่อนออกมาเมื่อได้รับคำตอบเช่นนั้น แม่รำไพดูสองคนนั้นให้ทีนะ ครั้งนี้ฉันไม่ไปไกลหรอก จ้า พรายสาวรำไพตอบยิ้มอ่อนในตาเศร้า ก่อนที่พรานสิงห์จะลุกคว้าปืนคว้าย่ามเดินดุ่มหายไปในราวป่าด้วยอาการเงียบเชียบปานแมวย่อง ราวสิบนาทีเห็นจะได้ที่พรานสิงห์เดินตัดลัดอ้อมเข้าพกนั้นออกดงนี้ กระทั่งออกห่างจากคนอื่นมากพอเขาจึงหยุด ด้านหลังเงาดำทะมึนของสัตว์ใหญ่ขนาดมอลูกย่อมย่อมหยุดยืนสี่ขาห่างจากพรานสิงห์ไม่เกินห้าหลาได้ ต่างคนต่างอยู่ไม่ดีกว่าหรือกูไม่อยากฆ่าอะไรที่ไม่กิน กูรู้ว่าที่นี่ถิ่นมึงแต่กูขอแค่พากันพักนอนอีกสักคืนจะเป็นไรไป ต้นไม้ต้นตอกก็ใช่จะเสียหาย สัตว์ป่าน้อยใหญ่กูก็ไม่ได้ฆ่า เชื่อกูเถอะไปซะพรุ่งนี้เช้ากูสัญญามึงจะไม่ได้เห็นพวกกูที่นี่อีก เจ้าของเงาดำร่างใหญ่คำรามเครือก่อนยืดตัวขึ้นยืนสองขา อวดแผงอกขนดำหนกหนามีสีขาวแต้มเป็นสามเหลี่ยมกลับหัว หมีควายขนาดความสูงเมื่อยืดตัวขึ้นจนสุดไม่ได้ลดหลั่นจากหลังช้างหนุ่มเท่าใดนัก กูเตือนมึงแล้วนะนี่เป็นครั้งสุดท้าย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไปซะ พร้อมกันนั้นมือขวาเอื้อมมากำด้ามมีดเอาไว้แน่น หมีควายตัวใหญ่ทิ้งตัวลงพื้นสับวิ่งสี่ขาใส่ไม่ฟังเสียง พรานสิงห์ถอนใจนึกตำหนิตนเองที่พากันมาพักที่นี่อันเป็นเขตของมัน แล้วยังจำใจต้องสังหารมันทิ้งทั้งที่หมีควายไม่ได้ผิดอะไรนอกจากรำคาญใจและหวงถิ่น คืนก่อนมันคงรอดูอยู่จนหมดความอดทนแล้วกระมัง คืนนี้เห็นยังอยู่กันจึงโผล่มาหมายจะเล่นงานตามสันดานสัตว์ป่าที่ถูกรุกล้ำ เมื่อได้ระยะหมีควายวาดอุ้งเท้าใหญ่กรงเล็บแหลมคมเข้าใส่พรานสิงห์เอี้ยวตัวหลบชักมีดพรานออกจากฝักฟันฉับตัดอุ้งเท้าข้างนั้นทีเดียวขาดกระเด็น หมีควายร้องลั่นความเจ็บปวดยิ่งทำให้โทสะพลุ่งพล่าน มันยกตัวขึ้นยืนตั้งท่าจะใช้อุ้งเท้าอีกข้างตบ ทว่าพรานสิงห์กระโจนถอยหลังทิ้งระยะห่างเก็บมีดเข้าฝักตวัดมาลินขึ้นประทับบ่า ง้างนกแล้วลั่นเปรี้ยงในเสี้ยววิ หมีควายสถานวาบก่อนโอนเอ็นทิ้งร่างล้มโครมจนพื้นสนั่น เปลือกตารีปลือเล็กน้อยสิ้นใจตายตั้งแต่ยังยืนอยู่ กระสุนปืนของพรานสิงห์แม่นราวจับวาง เจาะเข้าใต้คางทะลุกะโหลกด้านบนอันเป็นเหตุให้หมีใหญ่จำต้องพาดวงจิตตนเองไปคำรามในโลกหน้า อโหสิกรรมให้กูด้วยเถอะวะ หรือหากจะจองเวรกูก็จะขอชดใช้กรรมที่ทำกับมึงโดยไม่หลีกเลี่ยง เพียงแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ พรานสิงห์ว่าเดินกลับไปยังที่พักและยังครางเครือประโยคเดิมแผ่วเบาได้ยินเพียงตัวเองเท่านั้น ยังไม่ใช่ตอนนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป